สวัสดีนะคะ นี่คือตอน 3 ทุ่มนะคะ จะ 4 ทุ่มนะคะ ดูวิวนะคะนู่นค่ะ นี่คือตอนกลางคืนนะคะ สวยไหมคะ ก็ขอกำลังใจโอเคด้วยนะคะ เราก็ไม่มีคลิปจะลงเนาะ เราก็เอาคลิปเก่าๆที่เดิมๆนะคะ แต่เราถ่ายไม่วันเวลาไม่เหมือนกันนะคะพี่ยูจ๋านะคะ ดูนะคะวิวสวยมากเลยนะคะ วิวสวยนะสวยจริงๆนะทุกท่านนะแต่เราถ่ายบ่อยเกินไปนะกลัวพี่ยูว่าเนาะ ดูนะคะทุกท่านนะคะ คิดถึงบ้านนะคะ ถ้าเกิดเราไปอยู่บ้านเราจะอยู่ชินไหมเนาะบางครั้งก็คิดเนาะ เราอยู่นี่ชินนะจะ30 ปีนะที่เราอยู่ที่นี่เนาะ เราก็มีความผูกพันนะคะ ทุกท่านเนาะ ไปอยู่บ้านถ้าเราไปอยู่คนเดียวเราจะอยู่ยังไงเนาะเราก็คิดนะ แต่ถ้าเรามีคู่ ก็โอเคนะเราก็หาคู่แล้วนะ แต่ไม่รู้จะ <laughs> เนาะ เราก็มีคู่ของเราแล้วนะเราตั้งใจเอาไว้นะคะ เราจะดูแลอย่างดีนะคะ ถ้าใครได้เป็นคู่ของกบนะคะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับวิวเลยนะคะเนี่ยถ้ามีเรื่องอะไรจะพูดนะ พอดีฟังเพลงไปด้วยนะ อินกับเพลงนะคะ พยายามจะร้องเพลงนี้ให้ได้นะคะ แต่ร้องไม่ได้นะทุกท่าน ไม่เกี่ยวกับวิวเด้อนะคะ เราก็พูดไปนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราไม่ได้อยู่ ถ่ายวิวเดิมๆแต่เราคนละวันนะคะคำพูดคำจาคนละวันเนาะ เราจบคลิปจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายนะคะ รักๆ love ๆนะคะ